สวัสดีครับ ผมวรวุฒิ อุ่นใจครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท office mate จำกัดมหาชนต้องบอกว่าเป็นเป็นการทำธุรกิจที่ผลักดันจากความฝันของตัวเองนะฮะแล้วก็ก่อนที่จะเริ่มทำงานหรือระหว่างที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยนะฮะผมก็พยายามจะอ่านและศึกษาประวัติของคนที่เขาทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะฮะซึ่งพอหลังจากที่เราศึกษาแล้วเราก็จะพบว่าเออเขานี่ต่อสู้และอดทนมากมายนะฮะกว่าจะฝ่าฟันมาถึงจุดนี้ได้เราก็คิดว่ายึดพวกบุคคลเหล่านั้นนะฮะเป็นต้นแบบครับ ครับก็ตอนนั้นเรียนคณะบริหารธุรกิจนะฮะเป็น วาย เอ็ม บี เอ รุ่นที่หนึ่งครับสมัยที่เรียนตอนนั้นเนี่ยผมเรียนภาคค่ำนะฮะกลุ่มที่เรียน วาย เอ็ม บี เอ เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หนักหนาสาหัสมากตอนเรียนนะฮะเพราะว่าต้องเหนื่อยจากการทำงานเสร็จแล้วยังต้องกลับมาเรียนในตอนเย็นอีกแล้วเวลาที่อาจารย์บอกไว้ว่าใช้เวลาเรียนอาทิตย์หนึ่งเก้าชั่วโมงนะฮะแต่ใช้เวลานอกห้องเรียนอีกผมว่าไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะฉะนั้นก็เป็นต้องจัดสรรเวลาให้ดีครับแต่แต่การที่เราลำบากและพบแรงกดดันมากมายในช่วงนั้นนะฮะทำให้หลังจากที่เราเรียนจบเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งขึ้นเยอะครับซึ่งก็อยากจะฝากน้องๆด้วยครับว่าเวลาเรียนเนี่ยมันเจอปัญหาอุปสรรคแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เราเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นอดทนขึ้นครับ ผมรู้สึกว่านิด้าเนี่ยเปลี่ยนชีวิตผมไปโดยสิ้นเชิงนะฮะสิ่งที่ความรู้ที่ได้จากอาจารย์ สิ่งที่เราได้รับจากเพื่อนๆนะครับเพราะว่าโชคดีว่าเพื่อนรุ่นที่เรียนด้วยกันกับผมเนี่ยเป็นคนเก่งกันเยอะเราก็ได้เรียนรู้ทั้งจากอาจารย์และทั้งจากเพื่อนนะครับ ทฤษฎีหลายๆอย่างที่อาจารย์สอนเรามาเนี่ยถึงที่สุดแล้วเราเอามาประยุกต์ใช้จริงในธุรกิจได้จริง นะฮะก็อยากจะฝากน้องๆด้วยเหมือนกันนะฮะว่าสิ่งที่เราเรียนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราเรียนในสถาบันชั้นเลิศของประเทศแล้วนะครับแล้วก็ความรู้ต่างๆที่อาจารย์เขาเอามาสอนเนี่ยยืนยันครับว่าเอามาใช้งานได้จริงครับครับอ๋อเป็นรางวัลที่รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจอย่างมากในชีวิตเลยครับเพราะว่ารางวัลของนิด้าเนี่ยเราก็ทราบกันดีฮะศิษย์เก่านิด้าแต่ละคนก็เก่งๆกันทั้งนั้นเราโชคดีได้รับการคัดเลือกเนี่ยก็เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองต้องทำดียิ่งขึ้นเพื่อให้สมกับได้รับตำแหน่งนี้ครับ ครับก็อยากจะฝากน้องๆครับว่าทฤษฎีที่เราเรียนมาทั้งหมดนะฮะ ที่นิด้าสอนมาเนี่ยนะฮะยืนยันครับว่าทำธุรกิจได้จริงเพราะว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็เอา thesis ตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยมาตั้งบริษัท Office Mate จนเป็นมหาชนจนทุกวันนี้ นะฮะแล้วก็การประยุกต์ใช้เนี่ยมันต้องรู้จัก apply นะฮะมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวคือหนังสือมันเป็นของตายแต่เวลาทำธุรกิจจริงๆมันเป็นของเป็นนะครับแล้วก็ฝากน้องๆด้วยนะฮะว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าลืมกลับไปให้ความรู้กับน้องๆรุ่นหลังๆด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้รุ่นน้องเขาเก่งยิ่งขึ้นครับ